เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เอามาฟัง case study กัน แต่วันนี้ไม่มีผีผีผี ไม่มีผีปอบ แต่มี อีกแบบหนึ่ง เอาฟังกันเลย กง เป็นคนจีนแต่กำเนิดถูกต้อง ไม่งั้นจะเรียกกงไง ล่องเรือมาเมืองไทยคนเดียว เมื่ออายุได้20 ปี มาอยู่ที่จังหวัดตรัง เลี้ยงชีพด้วยการขายกาแฟ ต้มลูกเดือยและต้มถั่วเขียวขายให้กับกรรมกรประมาณ250 คน ที่ทำงานแถวแม่น้ำกันตัง ก็เป็นคนจีนที่ไม่เคยฆ่าเป็ดไก่มาไหว้เจ้าเลย เป็นคนมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนบ้าน เมื่อแก่ตัวลงกงก็ให้แม่ขายกาแฟที่ร้านแทน ส่วนกงจะขี่จักรยานไปเล่นไพ่นกกระจอกที่ศาลเจ้าฮกเกี้ยน เข้าใจดีจังเลย ซึ่งกงได้รับมอบหมายให้ดูแล กงเห็นคนอื่นเอาของศาลเจ้าไปใช้ส่วนตัว ก็เลยเอามั่ง แต่เอาเพียงแค่มุ้งและโต๊ะ2 ตัวไปใช้ที่บ้านบ้าง ในวัยชรากงมีอาการหลงหลงลืมลืมแล้วละโลกไปด้วยอาการสงบเมื่ออายุ71 ปี ยายเป็นลูกคนจีนที่เกิดในเมืองไทยเป็นคนใจดี และอดทนมาก ยายจะทำข้าวเหนียวปิ้งให้ลูกสาวเอาไปขาย การขายข้าวเหนียวปิ้งน่ะไม่ได้ช่วยทำรายได้ให้กับครอบครัวสักเท่าไหร่นัก ยายจึงเลี้ยงหมูขายเป็นรายได้พิเศษด้วย ยายต้องไปหาหยวกกล้วยมาเลี้ยงหมู วันหนึ่งยายไปซื้อต้นกล้วยต้นใหญ่ซึ่งมีน้ำหนักมาก ต้องแบกกันคนละข้าง แล้วยายก็ลื่นหกล้มก้นกระแทก จนมดลูกตกออกมา แต่ยายก็ไม่ปริปากบอกกับใครให้รู้จนเมื่อมีอาการตกเลือด ยายจึงเข้ารับการผ่าตัดมดลูก หลังจากผ่าตัดยายก็เป็นอัมพาตไปข้างหนึ่งต้องเดินกระเพกเป็นเวลาถึง6 ปีเศษหลังจากนั้นก็เดินไม่ได้เลยอีกเป็นเวลาปีกว่ารวมเวลาเป็นอัมพาตอยู่8 ปีจึงเสียชีวิต ก่อนยายเสียทางบ้านเป็นนิมนต์พระมาสวดมนต์ ทางใต้เรียกกันว่าสวดเป็น โดยเชื่อว่าเมื่อมีคนเจ็บหนัก ให้นิมนต์พระมาสวดนำทาง เมื่อตายแล้วจะได้ติดตามพระไปสู่สุคติ หลังจากที่พระสวดเสร็จแล้ว แค่พระเดินพ้นประตูบ้านไปถึงริมถนน ยายก็เสียชีวิต ชาวบ้านเชื่อกันว่ายายตามพระไปจริงๆหลังจากที่ยายเสียแม่ทำบุญส่งเงินไปให้ตามความเชื่อของจีน โดย ไม่ใช่ได้ใช้บัตรเครดิตนะ เผากระดาษเงินกระดาษทอง เอ่ยชื่อกงและยายแล้วก็บอกว่า เงินจำนวนนี้ให้เอาไปใช้หนี้ที่เหลือให้เก็บไว้ใช้จ่าย ก็คงเป็นธรรมเนียมเลย พี่สาวของแม่ คือป้านั่นแหละ สมัยรุ่นสาวเป็นคนสวย เรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้ จะคอยทำหน้าที่ดูแลบ้านดูแลกงดูแลยาย ทำอาหารให้กับทุกคน แต่พออายุได้20 กว่าๆป้าเริ่มมีอาการของโรคประสาท นอนคลุมโป๊ก <coughs> ไม่พูดกับใคร บางทีก็พูดคนเดียว หลังจากที่กงและยายเสียชีวิตแล้วป้ามีอาการมากขึ้น บางครั้งคุ้มคลั่งวิ่งไปในตลาด กลางคืนนอนก็ร้องว่ามีคนเอาตะปูลงศพมาใส่หัวป้า บางทีก็ <laughs> ลงไปแช่น้ำโอ้คงร้อนมาก ในแม่น้ำกลางดึกหรืออาบน้ำทั้งเสื้อผ้าคือเกิดอาการคุ้มคลั่งแหละ ในปี 43ป้าก็ย้ายมาพักกับแม่ ด้วยความที่ป้า ชอบหนีออกไปนอกบ้าน แม่เกรงว่าจะไปถูกรถชน จึงต้อง ขังป้าไว้หลังบ้าน <laughs> ไม่ถึงกับล่ามหรอก เมื่อใดก็ตามที่ประตูเปิด ป้าก็จะ
วิ่งหนีออกไปเลย
รีบออกมาด้วยความดีใจ แล้วก็ไปเที่ยวเล่นนอกบ้านเสมอ บางเวลา <laughs> ป้าคุ้มข้าง <laughs> ป้าจะ ทำอะไรแม่ ถึงผมแม่ กับเคกหัว <laughs> ทำให้ต้อง
มัดมือไว้
ทุบตีกันบ่อยๆ
โอ้โห
<laughs> ระหว่าง
แม่กับป้า
<laughs> แม่จึงกลายเป็นคนหงุดหงิดง่าย เดี๋ยวต้องฟังไว้นะเพราะเดี๋ยวจะมีคำเฉลย บางครั้งทุบตีป้าถึงขนาดเลือดตกยางออกก็มี ป้าจึงจะสงบลง <laughs> สงบลง <laughs> โอ้ โหดจัง แม่บอกว่าการที่ป้ามีอาการทางโรคประสาทอาจเป็นเพราะ ถูกคุณไสย หรือเพราะ ผิดหวังในชีวิต เรื่องก็มีอยู่ว่าวันหนึ่ง ป้าไปพบขวด แก้วขนาดเท่าขวดยานัด วางอยู่ข้างกำแพงภายในบ้าน ป้าจึงเรียกแม่มาพร้อมกับเปิดดู ปรากฏว่าเป็น ถูกต้องจากขวดน้ำมัน ผสมขี้เถ้า และ หนอนจ้ะ แม่มักสอนลูกว่าถ้าเจอขวดประเภทนี้อย่าเปิด เพราะคนทางใต้ชอบเล่นของ อันนี้เขาเขียนมาอย่างนี้นะจริงๆแล้วเขาเล่น บางคนกันนะมันขึ้นอยู่กับของอะไร ชอบเล่นของดี อย่างหนึ่ง ชอบเล่นคุณไสยในอีกอย่างแต่มันใช้คำรวมมือ ส่วนที่ว่าเป็นเพราะผิดหวังในชีวิตนั้นเพราะเคยมีคนมาชอบพอกันกับป้า แต่ก็มีเหตุทำให้ไม่ได้แต่งงานกัน ป้ามักพูดบ่อยๆว่าลุงและแม่ แต่งงานแล้วก็สบาย แต่แม่บอกว่า แต่งงานแล้วต้อง
ไม่สบาย ลำบากต้องรีบ
อดทนต่างหาก แม้จะมีการคุ้มดีคุ้มร้ายแต่บางครั้งป้าก็ดูเป็นปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไร เมื่อมีงานบุญกฐินพระราช ปี 45 และ 46 ลูกได้นำผ้าไตรไปให้คุณป้าจบ คุณป้าก็จบและอธิษฐานตามที่ลูกนำได้ทุกประโยค เวลาบอกให้ทำบุญป้าจะตั้งนะโมสามจบขึ้นมาเองอย่างคล่องแคล่วทุกครั้ง คือบางช่วงก็รู้ตัวอะไร คำถาม การที่กงเอาของศาลเจ้าไปใช้โดยพลการจะบาปเหมือนคนที่ยักยอกของวัดไหมคะ ก่อนที่กงจะเสียมีการเชิญเพื่อนบ้านมาสวดมนต์ให้ เพื่อนบ้านเป็นฆราวาส โดยใช้บทสวดมนต์เดียวกันกับที่พระมาสวดให้ยายก่อนละโลก ธรรมเนียมนี้เดี๋ยวนี้ยังมีอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะ การที่ให้ฆราวาสสวดให้อย่างนี้มีผลเหมือนหรือต่างกันอย่างไรกับการที่นิมนต์พระมาสวดคะ อันนี้ก็น่าศึกษานะ กงตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ยายทำกรรมอะไรมาจึงต้องผ่าตัดมดลูกอายุสั้นและเป็นอัมพาต การที่พระมาสวดให้เมื่อเจ็บหนักนั้นน่ะ ยายได้ตามพระไปเมื่อสิ้นลมจริงหรือไม่ ยายตายแล้วไปไหน ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้หรือเปล่าคะ ของและยายจะได้อะไรจากการที่แม่เผากระดาษเงินกระดาษทอง ส่งไปให้บ้างคะ ลูกจะทำอย่างไรกับความเชื่ออย่างนี้ ป้ามีวิบากกรรมอะไรจึงมีอาการคุ้มดีคุ้มร้าย เป็นเพราะโดนคุณไสยจากขวดน้ำมันที่ไปเปิดนั้นหรือเพราะผิดหวังในชีวิตอย่างที่แม่คิดหรือเปล่าคะ แม่มีวิบากกรรมอะไรกับป้าถึงต้องรับเลี้ยงดูป้าต้องทุบตีกัน ลูกจะทำอย่างไรที่จะไม่ให้แม่ต้องสร้างกรรมอีกต่อไป อ่ะเรามาฟังกันเลย นี่ฝันนี่ฝันนะ ฟังพอเพลินๆสบายๆกันนะจ๊ะ การที่กงเอาของศาลเจ้าไปใช้ส่วนตัว ก็ทำให้จิตผูกพันกับศาลเจ้า ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาเฝ้าศาลเจ้า แต่เนื่องจากทำทานมันน้อย จึงเป็นภูมิเทวา จนจน อดอดอยากอยากไม่ค่อยจะมีอะไรกินเลย ก็ไปเล่นไพ่นกกระจอก
นกกระจอก
แต่บาปก็ไม่มากเหมือนคนยักยอกของวัด ไม่ว่าฆราวาสหรือพระมาสวดให้ฟังก็ตาม ขึ้นอยู่กับผู้ฟังเป็นหลัก ว่าได้ทรงจิตคล้อยตามบทสวดมนต์ได้แค่ไหน โดยที่ใจว่าผ่องใสมากน้อยเพียงใด เหมือนเราเปิดเทปพอดีพระมาสวดหรือใครสวดให้ฟังอะไรเงี้ย เหมือนญาติลูกหลานหรืออะไรสวดให้ฟัง ขึ้นอยู่กับตอนฟังนะส่งใจ ตามมีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยและใจผ่องใส ขึ้นอยู่ตรงนี้ ขึ้นอยู่กับผู้ฟัง ยายต้องมาถูกผ่าตัดมดลูกเพราะเศษกรรมกาเมเจ้าชู้นะ ที่เป็นอัมพาตเพราะฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งอดีตและปัจจุบัน ในชาตินี้ และที่อายุสั้นก็เพราะกรรมปาณาติบาตฆ่าสัตว์ทำอาหารจ้า ตอนก่อนตายใจยายผ่องใสเพราะนึกถึงพระได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าท่านเห็นองค์พระในตัว แต่นึกถึงพระและใจสบายคือนึกใจอยู่กับพระนะ เข้าใจตรงนี้ไหมจ๊ะ
เข้าใจครับ
เมื่อตายแล้วก็เห็นเป็นช่องทางสว่าง ท่านเลยลอยขึ้นไปเกิดเป็นอากาศเทวา มีวิมานเป็นเงิน เป็นเทพธิดาดีกว่ากงจ้ะ กงและยายได้รับบุญที่อุทิศไปให้จึงมีสภาพที่ดีขึ้นคือ กงหายอดอดอยากอยาก ส่วนยายก็มีทิพยสมบัติที่ดีขึ้นจ้า กงและยายไม่ได้อะไรเลยจากการที่แม่เผากระดาษเงินกระดาษทอง <laughs> ส่งไปให้ จะได้ต้องทำบุญ นี่มันทำมาเป็นธรรมเนียมแล้วก็ไม่รู้จะว่าไง เพราะในปรโลกไม่ได้ใช้กระดาษเงินทอง ใช้แต่บุญและบาปที่ทำไว้ตอนเป็นมนุษย์ บาปก็ ทุกข์บุญก็สุข แต่คนที่ได้คือ คนที่ขาย <laughs> กระดาษเงินกระดาษทอง คือได้เงินอันนี้ได้ของแท้ ได้ใช้ในชาตินี้ ลูกต้องให้ความรู้นี้กับคุณแม่ให้ทราบว่าปรโลก เขาใช้อะไรและทำอย่างไรกงและยายจะได้บุญจ้าต้องไปให้ความรู้กับแม่ ป้าที่คุ้มดีคุ้มร้ายเพราะ วิบากกรรมสุราของป้าเห็นไหมกรรมสุรานี่ดีไหม
ไม่ดีครับ
เห็นไหมควรดื่มไหม
ไม่ควรครับ
ควรทุบไหม
ควรครับ
ควรเลิกผลิตไหม
ควรครับ
ควรเลิกขายไหม
ควรเลิก
ควรเลิกดื่มไหม
ควรเลิกดื่ม
นี่เห็นไหม วิบากกรรมสุราของป้าเรื่องก็มีอยู่ว่า ท่าน ในชาตินั้นได้เกิดเป็นผู้ชาย ชอบดื่มสุรา มาเมาแล้วก็ชอบทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นอาจินกรรม เมาแล้วก็ชอบทำร้าย หลังจากตายแล้วไปมหานรกไปตามขั้นตอนอะไรแล้วนั้นเราตัดตอนมาตอนนี้ เมื่อมาเกิดในชาตินี้ กรรมที่ ท่าน คลุ้มคลั่งก็เพราะเมา และชาตินี้ ที่ท่านถูกทุบ คือถ้าไม่ทุบแล้ว ก็จะไม่ยอมสงบก็เพราะกรรมที่เมาแล้วชอบไปทำร้ายผู้อื่น ไม่ได้เกิดจากคุณไสยหรือผิดหวังในชีวิตหรอกจ้า แม่กับป้าที่ต้องทุบตีกันเพราะ
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อน
เป็นสนับสนุน
คู่กรณี
สนับสนุน
สนับสนุนวงเดียวกัน อะ
แฟนเก่า
อะไรนะ
แฟนเก่า
ทำไมเก่งอย่างไรพวกนี้เนี่ย ป้าคืออดีตสามีในชาติที่ขี้เมา คือชาตินั้นแม่เป็นภรรยาของท่าน แต่กรรมเจ้าชู้ไหมทำให้กลับมาเป็นผู้หญิงนี่ไง เมาเจ้าชู้ตบตี กรรมขี้เมา คลุ้มคลั่ง ทำร้ายก็ถูกตบตี กรรมเจ้าชู้ก็มาเป็นผู้หญิง ป้าคืออดีตสามีในชาติขี้เมาคือชาตินั้นแม่เป็นภรรยาท่าน ก็ทำกับแกล้งให้ตามหน้าที่ถ้าไม่ทำ สามีก็จะโวยวาย เมื่อสามีเมามาก็ตบตี <laughs> กับภรรยาเป็นประจำเมาดีไหมอย่างนี้
ไม่ดีครับ
โดยวิบากกรรมนี้แม่จึงต้องมาดูแลป้า ที่คุ้มดีกำไรเพราะกรรมสุรา คือไปทำกับแกล้มให้อะไรอย่างเงี้ยแม้ไม่ได้เต็มใจแต่ก็มี เชื้อเศษ วิบัติมา อีกทั้งต้องทุบตีกันเหมือนชาตินั้น ลูกต้องแนะนำแม่ว่า แม่ ต้อง อดทนอย่างเดียว อดทน แล้วสร้างบุญหนีกรรมไป สร้างทุบุญแล้วก็อธิษฐานจิตให้พ้นวิบากกรรมนี้จ้ะ ส่วนตัวลูกเองก็เคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะ ไอ้นี่แถมก็ไม่ได้ถาม
ครับ
แต่ชอบมีนิสัยดื้อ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  และบางครั้งก็มีทิฏฐิมานะ จึงทำให้พลัดไปเกิดในที่ลำบากก่อนจะมาเจอหมู่คณะ ชาตินี้จะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนต่อทุกคนแล้วหมั่นสั่งสมบุญทุกบุญก็จะมีชีวิตที่สมบูรณ์พร้อมทุกด้านตั้งแต่เกิดมาสร้างบารมีในภพชาติต่อไปจ้า เพราะฉะนั้นอย่าดื้อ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  มีมานะทิฏฐิไอ้จริงๆของแถมมันก็จะอยากแถมเท่าไหร่หรอก
ดีครับ
อ่ะมาดูภาพกันนิดหน่อย คุณตาตอนมีชีวิตชอบไปที่ศาลเจ้าเป็นประจำ เพราะที่ศาลเจ้าเนี่ยไม่มีทักขิไณยบุคคลนะ ก่อนตายเพื่อน <laughs> มาสวดมนต์ให้ แต่ก็ไม่ได้บุญอะไรมากนัก ได้แค่นิดหน่อยเพราะว่าใจไม่ได้ผ่องใส เห็นแต่นกกระจอก ไพ่นกกระจอก ทำให้ไปเกิดเป็นภูมิเทวาชั้นต่ำที่ศาลเจ้าที่ตนเองชอบไป ตอนเกิดที่ศาลเจ้าใหม่ๆนั่นน่ะ ได้แต่ดูคนอื่นเขากิน แต่ตัวมันอดๆอยากๆไม่ค่อยจะมีกิน เห็นไหมพอไม่ได้ทำทานนี่ เอาความชำนาญในการเล่นไพ่นกกระจอกไป จับนกกระจอกในปรโลก <laughs> ไม่ได้ ยายมีบุพการเคยเกิดเป็นผู้ชายชอบฆ่าสัตว์ทำอาหารและผิดศีลกามี ชาตินี้จึงต้องเกิดเป็นผู้หญิงถูกผ่ามดลูกผ่าตัดเป็นอัมพาตและอายุสั้น ก่อนเสียชีวิตได้นิมนต์พระมาสวดที่บ้านทำให้จิตช่วงสุดท้ายผ่องใส ตายแล้วก็ไปเลยไปเกิดเป็นอากาศเทวามีวิมาน สีเงิน ส่วนคุณป้าอดีตชาติเป็นผู้ชายชอบดื่มสุราภรรยาต้องคอยทำกับแกล้มให้กินอย่างเสียไม่ได้ ขนาดทำไปอย่างนั้นนะยังต้องมาลุยกัน แล้วก็มีนิสัยเจ้าชู้ชอบดื่มเหล้าและมีเรื่องชกต่อยเป็นประจำ ชาตินี้ <laughs> จึงเกิดเป็นผู้หญิงและมีอาการทางประสาท แม่ในชาตินี้คือภรรยาของป้าซึ่งเป็นชายขี้เมาในชาตินั้น ชาตินี้จึงต้องมาคอยดูแลและบางทีก็ต้องตบตี <laughs> ใช้ความรุนแรง <laughs> เพื่อให้ป้า สงบลง <laughs> หลานสาวทำบุญอุทิศให้ ทำให้คุณตาคุณยายตอนนี้มีสภาพดีขึ้น นี่ได้บุญเพราะหลาน นี่ก็เป็นเรื่องราวของเคสสตี้ในคืนนี้